ถ้าหากคุณเคยดูหนังเลสเบี้ยนที่จบแบบแฮปปี้จนยกให้เป็นหนังในดวงใจ อยากจะจุ๊บเหม่งผู้กำกับสักทีสองที หรือดูหนังเรื่องไหนแล้วจบเศร้าจนคุณร้องไห้ ได้แต่ตัดพ้อผู้กำกับว่าจิตใจทำด้วยอะไรทำไมโหดร้ายกับคนดูอย่างนี้ ก็ขอบอกเลยนะคะว่าดีแค่ไหนแล้วที่ตอนจบเนี่ยยังรู้สึกว่าจบสักทาง ไม่เหมือนกับหนังเลสเบี้ยนที่เราจะนำมาสปอยในวันนี้ ที่เรียกได้ว่าจบแบบงงสุดๆ ตั้งแต่เคยได้ดูมา จะงงหรือไม่งงขนาดไหน ติดตามได้ในคลิปสปอยหนังเลสเบี้ยน EP 11 ในช่อง Eve KK ในวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็อยู่กับเรา อีฟนะ และหนังเลสเบี้ยนที่เราจะมาสปอยในวันนี้ก็คือ Lily fever ซึ่งก็ต้องขอขอบคุณคอมเมนต์จากคุณกมลวันรักสุจริต และก็เพื่อนๆอีกคนนะคะ ที่ตอนนี้เนี่ยเราหาคอมเมนต์ไม่เจอแล้ว ซึ่งก็ต้องขอขอบคุณที่แนะนำกันเข้ามาด้วยนะคะ โดยหนังเรื่องนี้จริงๆไม่ใช่หนังหรอกนะคะ แต่ว่าเป็นซีรีส์ตอนสั้นๆ มีตั้งแต่ EP 0 ถึง EP 8 ซึ่งแต่ละ EP เนี่ยก็จะมีความยาวแค่ประมาณตอนละ 5-6 นาที ความยาวรวมทั้งหมดเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 40-50 นาที ออกฉายไปเมื่อปี 2015 โดยได้นักแสดงนำหญิง 2 คนก็คือ ชองยุนจู รับบทเป็นจางเซรัง คิมเยจุน รับบทเป็นคิมยองจู และคลิปนี้เราขอ 100 ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ถ้าหากว่าใครอยากพบกับซีรีส์เลสเบี้ยนเกาหลีแนวคอมเมดี้น่ารัก ก็ให้ไปดูซีรีส์เต็มๆก่อนจะมาฟังคลิปนี้ แต่ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วไปฟังสปอยพร้อมกันเลยค่ะ เปิดฉากมาที่บาร์ไวน์แห่งหนึ่งคยองจูนางเอกของเรื่องกำลังเต้นท่านั้นท่านี้อยู่นะคะ แล้วจู่ๆแฟนหนุ่มของเธอที่เพิ่งจะได้เป็นไอดอลเกาหลีนะคะ ที่ตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าจะกำลังหลงใหลกับชื่อเสียงและความโด่งดังของตัวเอง ก็เริ่มบ่นๆเธอที่เอาแต่เต้นแรงเต้นกาไปวันๆแบบนี้ แล้วก็บอกว่าเขาเนี่ยจะเปลี่ยนเบอร์ใหม่ โดยไม่ให้เธอติดต่อไปอีก พอพูดจบก็วิ่งโกยอ้าวออกจากร้านไปขึ้นรถที่ผู้จัดการสตาร์ทเครื่องรอ แล้วก็พากันเปิดหนีไป โดยที่เธอไม่ทันได้เตรียมตัวเตรียมใจที่จะต้องมาโดนบอกเลิกกระทันหันแบบนี้ ซึ่งจางเซรังนะคะ เธอเป็นอดีตไอดอลเก่า ที่ตอนนี้เนี่ยปลดระวางแล้ว ก็กำลังเดินผ่านมาและเห็นความเอะอะโวยวายนั้นเข้าพอดี ฉากต่อมาคยองจูเนี่ยก็พยายามโทรติดต่อผู้จัดการส่วนตัวของแฟนเก่านะคะ ถึงได้รู้ว่าตอนนี้เนี่ยเขาไปทัวร์อยู่ที่อินโดนีเซีย ซึ่งเขาคิดว่าเธอเนี่ยพยายามจะง้อเขาก็เลยบอกว่าให้หยุดเสีย แต่ว่าจริงๆแล้วนะคะคยองจูเนี่ยเธอกำลังหาพาสปอร์ตของเธอไม่เจอ เพราะว่าเธอจองตั๋วไปญี่ปุ่นแล้ว ก็เลยโทรมาถามเขา และเขาเพิ่งนึกได้ค่ะ ก็เลยบอกว่าให้ไปเอาพาสปอร์ตที่สาวคนคุยใหม่ของเขา และนั่นก็ทำให้คยองจูเนี่ยต้องไปยืนเก้ๆกังๆอยู่ที่หน้าบ้านสาวคนใหม่ด้วยความกังวล แต่ก็จำใจเพราะว่าเป็นเหตุจำเป็นคยองจูยืนรอแล้วรอเล่าจนปวดฉี่แล้วสักพักสาวคนใหม่ก็เดินออกมาพร้อมกับชุดแอร์โฮสเตสพอคยองจูเห็นหน้าก็รู้สึกได้ทันทีว่าเธอคนนี้เนี่ยทั้งสวยทั้งน่ารักมากๆเลยนะคะ จากบทสนทนาของทั้งคู่ เราก็เลยได้รู้ว่าจริงๆแล้วคยองจูเองเนี่ยก็เคยเป็นเด็กฝึก และสาวคนนี้เนี่ยเธอก็บอกว่าเธอเคยเห็นคยองจูด้วยนะคะ เพราะว่าเธอเคยเป็นเด็กฝึกที่ค่ายเดียวกับที่คยองจูเคยอยู่ ก่อนที่คยองจูจะรีบเข้าเรื่องนะคะ บอกว่าจะมาเอาพาสปอร์ต แต่ด้วยความที่สาวคนนั้นเนี่ยเธอกำลังรีบมากๆเลยค่ะ ก็เลยบอกให้คยองจูเนี่ยเข้าไปในบ้านแล้วก็ไปหยิบเอาเองได้เลย แต่ว่าให้ระวังหน่อยเพราะว่ามีเพื่อนเธอจางเซรังเนี่ยอยู่ในนั้น และเพื่อนเธอคนนี้นะคะก็ไม่ชอบให้ใครเข้าไปรบกวน โดยเธอได้บอกตำแหน่งที่วางพาสปอร์ตไว้ให้ แล้วก็ส่งวิงให้หนึ่งทีก่อนที่จะหันหลังไป แต่คยองจูค่ะก็ถามเธออีกว่าเธอเนี่ยกำลังจะไปไหน เราก็เลยได้รู้ว่าเธอกำลังจะไปที่อินโดนีเซียนะคะ ซึ่งก็เป็นที่เดียวกับที่แฟนเก่าของเธอไปเลย และก่อนจะไปเนี่ยก็ยังบอกให้เธอรีบเข้าไปเอาพาสปอร์ต ก่อนที่จะย้ำเรื่องที่ห้ามรบกวนเพื่อนของเธอนะคะ แล้วก็รีบเดินจากไป พอคยองจูเข้าไปในบ้านด้วยความที่เป็นบ้านของคนอื่นนะคะ ก็เลยจะงงๆหน่อยไม่รู้ว่าอะไรอยู่ตรงไหน
แล้วคยองจูนะคะก็เห็นดอกลิลลี่เนี่ยตกอยู่ที่พื้น เธอก็เลยหยิบมันใส่แจกัน แล้วดอกลิลลี่เนี่ยก็มีแสงสว่างวาบขึ้นมา แต่ว่าคยองจูเธอไม่ทันได้เห็นแล้วนะคะ เพราะว่าเธอหันหลังไปแล้ว
แต่ด้วยอาการที่ปวดฉี่อย่างแรงจนทนไม่อยู่แล้วเนี่ย เธอก็เลยแอบขอเข้าห้องน้ำก่อนนะคะหลังจากที่อั้นมานาน แต่ขณะที่กำลังฉี่อย่างสบายใจอยู่นั้น จู่ๆเธอก็รู้สึกว่าเหมือนมีคนจ้องมองอยู่ และเมื่อหันไปก็พบว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ในอ่าง หลังม่านในห้องน้ำคยองจูตกใจมากจนร้องกรีดออกมา พร้อมกับคว้าข้าวของที่อยู่ใกล้มือปาออกไปใส่ผู้หญิงคนนั้น แต่เมื่อเริ่มตั้งสตินึกขึ้นได้ว่าที่เห็นนั่นอาจจะเป็นคนนะคะไม่ใช่ผี แต่เห็นเธอเงียบไปเนี่ยก็เลยย่องเข้าไปดูใกล้ๆ เพราะกลัวว่าเธอจะเป็นลม พอเข้าไปดูก็ปรากฏว่าเป็นเซรังนอนจมน้ำอยู่คยองจูก็รีบคว้าตัวเธอขึ้นมา แต่ปรากฏว่าเธอลืมตาขึ้น พร้อมกับจับแขนคยองจูเอาไว้ แล้วก็ดึงลงมากอด โดยที่ไม่สนใจว่าหน้าของคยองจูเนี่ยจะจมลงไปในอ่างน้ำหรือเปล่านะคะ ตัดภาพต่อมาคยองจูที่เปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่นะ เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยตัวเปียก เธอก็นึกว่าเซรังถือแก้วชามาให้ ก็รีบขอบคุณ แต่ปรากฏว่าไม่ได้เอามาให้เธอนะคะ ก็คืออันนี้เนี่ยเซรังก็จะแอบกวนๆนิดนึงนะคะ พอคุยไปคุยมาเนี่ยก็เลยได้รู้ว่าเซรังรุ่นเดียวกับเธอ แถมวันนี้เนี่ยยังเป็นวันเกิดเธออีกด้วย อันนี้ก็ไม่รู้ว่าอำหรือเปล่านะคะ เพราะว่าเธอเนี่ยกวนซะเหลือเกิน แล้วก็ตามมารยาทนะคะคยองจูก็เลยอวยพรสุขสันต์วันเกิดไป แต่เซรังเนี่ยแบมือนะคะ แล้วก็ทวงขอของขวัญทั้งๆที่เพิ่งจะเจอกันครั้งแรก แต่คยองจูเธอก็ไม่รู้จะไปหาที่ไหนมาให้ถูกต้องไหมคะ ก็เกิดประมาอะไรขึ้นมาก็ไม่รู้ก็เลยสะอึกขึ้นมาใหญ่เลย เซรังเนี่ยเอื้อมมือมากดจุดที่ริมฝีปากนะคะ บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวมันจะช่วยได้ แล้วก็เลยเถิดไปจนดึงคยองจูเข้ามาจูบ แล้วก็บอกว่า จะเอานี่นะคะเป็นของขวัญวันเกิดเลยก็แล้วกัน ตัดภาพมาที่ฉากต่อมาคยองจูเนี่ยนอนหนุนแขนเซรังไปแล้วนะคะ แล้วก็กำลังเล่าถึงสาเหตุที่เธอมาเอาพาสปอร์ตที่นี่ ก็คือเล่าถึงแฟนเก่าเธอเองนั่นแหละค่ะ เซรังเนี่ยบอกว่านอนหนุนแขนนี่ก่อนก็ได้นะคะ เดี๋ยวตื่นมาเนี่ยจะช่วยหาให้ ก่อนที่จะหลับตาลงซุกหน้ามาใกล้ๆคยองจู แต่เมื่อเธอคิดถึงตอนที่จูบกันเมื่อกี้นี้ค่ะคยองจูก็หลับไม่ลงนะคะ ก็เลยผุดตัวลุกนั่งแล้วก็บอกว่างั้นเดี๋ยวจะค่อยมาใหม่วันหลังนะคะ วันที่เจ้าของบ้านก็คือสาวชุดแอร์คนเมื่อกี้นะคะ อยู่ด้วยก็แล้วกัน เซรังจึงบอกว่ากว่าที่เธอคนนั้นจะกลับมาเนี่ยก็อีก 2-3 อาทิตย์นู่นแหละ จากบทสนทนาตรงนี้นะคะ ก็เลยทำให้เรารู้ว่าจริงๆแล้วสาวชุดแอร์เมื่อกี้นี้เธอไม่ได้เป็นแอร์อย่างที่คยองจูเข้าใจนะคะ แต่ว่าเธอเนี่ยเป็นไอดอลเกิร์ลกรุ๊ปต่างหาก และที่แต่งตัวแบบนั้นเนี่ยจริงๆก็คือมันเป็นธีมของเขานะคะคยองจูก็เลยมานอนนึกเปรียบเทียบกับตัวเองค่ะ ว่าตัวเองเนี่ยยังไม่ได้เดบิวต์กับเขาสักที คือ train มา 7 ปีแล้วนะคะ แต่สุดท้ายก็ถูกไล่ออกมาอีก แต่เหมือนเซรังเนี่ยจะได้ยินเสียงคิดในใจของเธอได้ค่ะ ก็เลยกลิ้งมาบนตัวเธอ แล้วก็ถามกวนๆใส่นะคะ เรื่องที่เธอเนี่ยอยากเป็นไอดอล ยองจูก็เลยถามกลับไปว่าแล้วความฝันของเซรังล่ะอยากเป็นอะไร เซรังก็เลยตอบว่าเธออยากเป็นคุณยายที่ติ๊งตองติ๊งตองค่ะ แต่หูเนี่ยยังต้องดีอยู่ด้วยนะคะ แล้วหนังก็ตัดภาพคุณยายเซรังเดินงอมๆถือไม้เท้าขึ้นมา พร้อมกับคยองจูนะคะที่ยังเป็นเด็กสาวอยู่สองคนนี้เนี่ยก็คุยกันค่ะ แต่คุยกันไปคนละทิศละทางเลยนะคะ คือคยองจูเนี่ยจะคุยด้วยดีๆนะคะ แต่ยายเซรังที่หูไม่ดีนะคะ ก็นึกว่าคยองจูเนี่ยกวนใส่ก็เลยลงเอยด้วยการที่คุณยายเซรังเนี่ยกระทืบคยองจูซะอ่วมไปเลยค่ะ พอเล่าจบเนี่ยเซรังก็เอ่ยชวนคยองจูให้มาแก่ไปด้วยกัน แล้วก็เริ่มถามนะคะว่าเธอเนี่ยชอบกินอะไร และเมื่อคยองจูได้ยินเนี่ยก็ดูทำหน้าตาแบบไม่ค่อยเชื่อนะคะ เพราะว่าเพิ่งเจอกัน เซรังก็เลยทำหน้างอนแบบไม่อยากให้พูดขัดใจอะไรประมาณนี้นะคะคยองจูก็เลยต้องเอออไปตามน้ำค่ะ แล้วเซรังเนี่ยก็เริ่มจ้องเธอแล้วก็จู่โจมเข้ามาหาเธออีกรอบ เช้าวันรุ่งขึ้น หนังเนี่ยได้ตัดภาพกลับมาที่บาร์ไวน์นะคะ ซึ่งที่นี่เนี่ยก็จะมีเจ๊เจ้าของร้าน ส่วนคยองจูเนี่ยก็จะทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟ เธอก็เอาไวน์นะคะไปเสิร์ฟให้กับแขกผู้ชาย2คนที่โต๊ะ และเจ๊เจ้าของร้านเนี่ยก็กำลังเมาส์ถึงเรื่องที่คยองจูเนี่ยไปค้างที่บ้านของคนที่เพิ่งรู้จักกันมาอีกด้วย พอแขก2คนนั้นได้ยินสองสาวกำลังคุยกันเนี่ยก็เลยถามขึ้นมาว่าคนที่พูดถึงเนี่ยหมายถึงจางเซรังใช่ไหม ซึ่งแขก2คนนี้นะคะจริงๆเนี่ยเขาเป็นทีมโปรดิวเซอร์แล้วเขาก็เริ่มเมาส์ถึงจางเซรังเรื่องข่าวเสียหายหายที่ทำให้เธอออกจากวงการ อย่างเช่น เรื่องท้องบ้างล่ะ เรื่องโดนถอดสปอนเซอร์บ้างล่ะ แล้วจู่ๆนะคะเซรังเนี่ยก็มาปรากฏตัวที่หน้าร้าน เธอเอามือทาบกระจกร้านดังปาก แล้วก็เดินเข้ามาสั่งไวน์เสียงดังเหมือนกับจะกำลังข่มขวัญยังไงอย่างนั้นค่ะคยองจูเนี่ยตกใจเลยนะคะว่าเซรังเนี่ยรู้ได้ยังไงว่าเธออยู่ที่นี่ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเซรังเห็นคยองจูทำงานอยู่ที่นี่ตั้งแต่ตอนต้นเรื่องแล้วนะคะ เธอเนี่ยแค่จะเอาไม้ขีดไฟที่คยองจูลืมไว้นะคะมาคืน แล้วเซรังก็นั่งลงที่โต๊ะเริ่มตั้งท่าสูบบุหรี่ไฟฟ้ แล้วก็เริ่มบทสนทนากับแขกสองคนนั้น ที่ตอนนี้เนี่ยกำลังแก้ตัวเป็นพลวันเลยนะคะคยองจูกับเจ้าของร้านก็เริ่มเห็นบรรยากาศมาคุก็รู้สึกจะสยองสยองขึ้นมาหน่อยๆ แต่เซรังกลับสวิตช์อารมณ์จากที่ตั้งท่าโกรธอยู่เนี่ยมาเป็นดึงดราม่าน่าสงสาร ว่าเธอเคยมีความรักกับโอปป้านะคะ แต่ว่าต้นสังกัดเนี่ยกีดกัน จนสุดท้ายพอโอปป้าคนนั้นดังเนี่ยก็เลยทิ้งเธอไปคยองจูที่ฟังอยู่ก็เริ่มรู้สึกคุ้นๆว่านี่เนี่ยมันน่าจะเป็นเรื่องของเธอมากกว่านะคะ คือเมื่อวานนี้เนี่ยเธอเล่าเรื่องนี้ให้เซรังฟัง และเมื่อแขกสองคนนั้นได้ยินเรื่องดราม่าน่าสงสารนะคะ ก็เริ่มพูดปลอบเธอ แล้วก็เริ่มโม้ว่าตัวเองเนี่ยมีเส้นสายกับคนใหญ่คนโตนะคะ อาจจะช่วยเธอได้ พอเห็นว่าพวกนั้นสงสารได้ที่แล้วเนี่ยเซรังก็สวิตช์อารมณ์กลับมาโมโหอีก จนทุกคนนะคะงงเป็นไก่ตาแตกไปเลย แถมที่ช็อกที่สุดเนี่ยก็น่าจะเป็นตอนที่เธอยกนิ้วกลางให้พวกนั้นนี่แหละค่ะ ซึ่งสรุปสุดท้ายนะคะ เจ้าของร้านก็ลากตัวแขกสองคนนั้นเนี่ยออกนอกร้านไปจัดการซะอ่วมไปเลย ซึ่งเซรังเนี่ยเธอก็นั่งหัวเราะอยู่ด้วยความชอบใจ แล้วเจ๊เจ้าของร้านนะคะก็เริ่มถามว่าทำไมเซรังถึงไม่เดบิวต์เป็นไอดอลขนาดคยองจูเนี่ยยังอยากเดบิวต์เลย เซรังก็เลยตอบว่าเธอเนี่ยอยากก่อตั้งสหภาพไอดอลนะคะคล้ายๆสหภาพแรงงานแบบว่ารวมตัวเพื่อสิทธิของไอดอลนะคะที่ต้องใส่ส้นสูงเต้นใช้แรงงานเหมือนกันอะไรประมาณนั้นนะคะ ซึ่งมันฟังดูไม่เข้าท่าในสายตาของคนอื่น จริงๆแล้วเนี่ยก็รวมทั้งสองสาวที่นั่งฟังอยู่นี้ก็ด้วยนะคะ แล้วคยองจูก็เริ่มถามถึงเรื่องที่เธอกุขึ้น ให้สองคนเมื่อกี้นี้ฟัง ก็คือเอาเรื่องของเธอไปเล่าอะนะคะ เซรังก็เลยบอกประมาณว่าเธอก็แต่งมโนออกมานั่นแหละคยองจูก็เลยเริ่มไม่พอใจนะคะ ว่าเซรังเนี่ยรู้จักตัวเธอดีพอแล้วเหรอ แต่เซรังก็สวนมาทันทีค่ะว่าตัวเองเนี่ยรู้จักดีแล้วก็ชอบเธอมากด้วย แล้วสองคนนี้นะคะก็เถียงกันไปมา คือคยองจูเนี่ยก็บอกว่าเพิ่งรู้จักกันอย่ามาทำเป็นรู้ดี แต่เซรังก็พูดว่าคนเคยๆนะคะ เมื่อวานนี้ก็ทำเรื่องหื่นๆมาด้วยกัน พร้อมทั้งชี้ไปที่ข้างล่างของคยองจู ทีนี้เนี่ยเจ้าของร้านก็เลยรู้หมดเลยนะคะ ว่าสองคนนี้เนี่ยมี something กัน จนคยองจูเนี่ยรู้สึกอายนะคะ เลยลุกพรวดหนีออกจากร้านไป แล้วเธอก็ออกมายืนหนาวสั่นอยู่นอกร้าน แล้วก็สบถออกมา เราก็เลยได้รู้ว่าจริงๆแล้วเมื่อวานนี้นะคะ ทั้งสองคนเนี่ยไม่ได้ทำเรื่องอย่างว่ากัน แต่เธอแค่โดนมดกัดก็เท่านั้นเอง แล้วหนังก็ตัดภาพย้อนไปให้ดูว่าวันนั้น ขณะที่คยองจูนั่งโดยมีเซรังนอนหลับพิงอยู่เนี่ย เธอโดนมดกัดนะคะ แล้วก็คันมากจะต้องหาอะไรมาเกา จังหวะนั้นเองเซรังก็สะดุ้งตื่นเพราะกลัวคยองจูเนี่ยจะหนีกลับบ้าน ก็เลยตะโกนถามว่าเธอทำอะไร เล่นเอาซะคยองจูเนี่ยตกอกตกใจกันเลยทีเดียว ก่อนจะตอบไปว่าโดนมดกัด แล้วเซรังก็เริ่มถามว่าเธอโดนมดกัดตรงไหน แล้วก็แหวกคอเสื้อเธอดูนะคะคยองจูเนี่ยรีบปฏิเสธเลยว่าไม่ใช่ตรงนั้น แต่เป็นตรงข้อเท้า เซรังก็เลยก้มลงไปเลียข้อเท้าให้ และก็เลยขึ้นมาถึงต้นขาเหมือนคล้ายๆอย่างกับแมวอย่างนั้นนะคะ โดยบอกว่าเนี่ยกำลังทายาให้นะคะ ซึ่งมันก็ทำให้คยองจูเนี่ยรู้สึกหวั่นไหว แล้วก็รู้สึกดีอย่างบอกไม่ถูก ตัดภาพกลับมาที่คยองจู ซึ่งตอนนี้เนี่ยยังยืนอยู่ที่หน้าร้านด้วยความหนาวสั่น จู่ๆสาวไอดอลทีมแอร์โฮสเตสนะคะคนนั้นแหละก็เดินมาทัก ซึ่งก็จะเห็นได้เลยว่าจริงๆแล้วที่เซรังบอกว่าเพื่อนเธอเนี่ยจะไป2-3อาทิตย์นั่นก็ไม่ใช่เรื่องจริงนะคะ ก็คือโดนอำอีกแล้ว แล้วแม่สาวไอดอลนะคะก็ส่งวิงให้หนึ่งทีก่อนจะพูดขึ้นว่าจริงๆแล้วเซรังเนี่ยเธอแพ้มด และที่ยอมเลียให้เนี่ยก็แปลว่ามันคือความรักนะคะ คือนางเนี่ยก็จะอินมากเลยนะคะว่าเซรังเนี่ยเหมือนเสี่ยงตายนะคะ เพื่อความรักอะไรประมาณนั้นเลย แล้วก็เริ่มเพ้อถึงเรื่องความรักหนักขึ้นค่ะ จนมาจุ๊บที่แก้มของคยองจู ตัดภาพมาที่ในร้านนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเซรังกำลังเล่าให้เจ้าของร้านฟัง ถึงเรื่องตอนที่เจอคยองจูครั้งแรกตอนออดิชั่น ซึ่งคยองจูเนี่ยเธอจำไม่ได้แล้วนะคะ แล้วเจ๊เจ้าของร้านเนี่ยก็ชวนเธอชนแก้วค่ะ แล้วจู่ๆก็เหมือนมีอะไรวิ้งวิ้งเนี่ยมาเข้าตาเจ๊เจ้าของร้านเข้า เซรังก็เลยเข้ามาช่วยดูนะคะ แล้วก็ใช้ลิ้นเนี่ยแหละค่ะเขี่ยๆออกมาให้ คือฟังดูมันก็แปลกๆเหมือนกันนะคะเนี่ย แต่ว่ามันก็ดันได้ผลซะด้วย ก็คือเอาออกมาจนได้ค่ะ แล้วทีนี้ไม่รู้ว่าด้วยฤทธิ์ของไวน์หรือเพราะความเจ้าชู้ของเซรังก็ไม่ทราบได้นะคะ จู่ๆเนี่ยเธอก็ไปจูบเจ๊เจ้าของร้านค่ะ ซึ่งเจ๊เนี่ยก็ไม่ได้ปฏิเสธด้วยนะคะ จนเมื่อคยองจูเดินเข้ามาเห็นเข้าก็ถึงกับยืนหน้าชาไปเลย ก็เลยถามไปว่าสองคนนั้นน่ะทำอะไรกันอยู่ เซรังเนี่ยจึงล้าออกมาค่ะ แล้วก็เนียนมาหยิบแก้วไวน์พร้อมกับบอกว่าขนตาของเจ๊เจ้าของร้านเนี่ยมันหลุดเข้าตา แล้วเจ๊เจ้าของร้านเองก็ช่วยกันแก้ตัวด้วยนะคะ แม้ว่าแม่สาวไอดอลเนี่ยจะทักว่าทั้งคู่หน้าแดงอยู่ก็ตาม แล้วเซรังก็เริ่มเข้ามาใกล้คยองจูแล้วก็พูดยั่วโมโห ซึ่งแน่นอนค่ะว่ามันได้ผล เพราะว่าคยองจูเนี่ยแสดงอาการหึงหวงออกมา ก่อนจะเดินออกจากร้านไปด้วยความเหนื่อยใจที่จะเถียงด้วยนะคะ เซรังเนี่ยจะเดินตามออกไปแล้วค่ะ แต่ว่าเจ๊เจ้าของร้านเนี่ยเรียกขอลายเซ็นซะก่อน ซึ่งจริงๆแล้วนะคะคยองจูเนี่ยเธอแอบชะเง้อดูอยู่ว่าเซรังเนี่ยจะตามเธอออกมาไหม พอเห็นเซรังยืนแจกลายเซ็นแบบไม่รู้ร้อนรู้หนาวเนี่ยก็เลยยิ่งน้อยใจ เธอเลยเดินบึ้งไปทางหัวมุมตึก แล้วก็ไปปะเข้ากับชายคนหนึ่งที่แต่งตัวด้วยชุดทักซิโด พร้อมกางร่มยืนขวางทางเอาไว้ จนเธอตกใจถอยกรูดมา แล้วเขาก็ถามขึ้นว่าเธอใช่คิมคยองจูหรือเปล่า เธอก็ตอบนะคะว่าใช่ เขาเลยบอกว่าเขาเนี่ยได้รับคำสั่งจากคุณพ่อของคุณหนูเซรัง ให้มาตามทั้งคู่ไปพบ จากนั้นทุกคนก็เดินตามออกมาจากร้าน เซรังเรียกชายคนนั้นว่าผู้รับใช้ ซึ่งนั่นมันทำให้ทุกคนแปลกใจมากค่ะ ว่าพ่อเธอเนี่ยจะต้องใหญ่ขนาดไหนนะคะ ถึงได้มีคนรับใช้ด้วย ทีนี้แม่สาวไอดอลก็เลยเฉลยว่าพ่อของเซรังเนี่ยจริงๆก็เป็นกำนันเขตของหมู่บ้านอะไรประมาณนั้นนะคะ ส่วนเขาคนนี้เนี่ยเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วตัวเขาเนี่ยคือผู้รับใช้ในโบสถ์อึนพยอง พอเจ๊เจ้าของร้านกับคยองจูได้ยินชื่อโบสถ์นี้ก็ตกใจกันเป็นแถว ว่าเขาเนี่ยมาจากโบสถ์นั้นจริงๆเหรอเนี่ย แล้วหลังจากนั้นเขาก็จ้องตากับเซรังแบบตาไม่กระพริบเลยค่ะ เช่นเดียวกับเซรังที่จ้องจนตาเนี่ยเป็นสีแดงออกมา ส่วนคยองจูเมื่อได้ยินแบบนั้นนะคะ ในใจก็ร้อนรนแล้วค่ะ แล้วก็บอกกับตัวเองว่าไม่รู้ด้วยแล้วนะคะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปกันแน่ แล้วหนังก็จบลง เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆกับซีรีส์เกาหลีที่สั้นแบบสั้นมากอย่าง Lily Fever เรื่องนี้ เราก็ทำตามคำขอของหลายๆคนแล้วนะคะ ที่ขอกันเข้ามาว่าขอหนังเลสเบี้ยนทางฝั่งเกาหลีบ้างอะไรอย่างนี้ ก็เลยหยิบเรื่องนี้มาสปอยให้ฟังกันนะคะ ส่วนตัวเนี่ยชอบพล็อตเรื่องที่ปูมาตอนแรกๆมากๆเลยนะคะ แล้วก็ชอบฉากเลิฟซีนกุ๊กกิ๊กของนางเอก2คนมากนะคะ แต่ว่าหนังมันสั้นไปแบบสั้นไปมากนะคะ สั้นจนงงไปเลย คือจำได้ว่าเมื่อปีที่หนังออกมาเนี่ยเขาก็จะอัพทีละตอนแล้วเราก็คอยตามดูนะคะ ทีละตอนตอนนึงก็แบบสั้นมากนะคะ แต่เพราะว่าความน่ารักของทั้งคู่นะคะก็เลยตามดู แต่พอถึง EP ที่ 8 นะคะ ก็เลยแบบอ้าวงงเลยจบแล้วเหรอ คือจำได้ว่าหลังจากจบแล้วเนี่ยยังไม่เชื่อเลยนะคะ ว่าจบ คือยังคอยส่องดูเลยว่าจะอัพ EP 9 อีกไหมนะคะ แต่ว่าเพื่อนๆชาวเน็ตก็บอกว่าจบแล้ว เราก็เลยว่าจบก็จบนะคะ จบแบบงงๆเหมือนโดนแบนอะไรประมาณนั้นนะคะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเราก็เข้าใจว่าอย่างนั้นจริงๆนะคะ แล้วก็ซีรีส์เรื่องนี้นะคะ ก็ยังมีความแปลกตรงที่ตัวของเซรังเนี่ยเหมือนจะมีพลังพิเศษที่สามารถรู้ถึงความคิดของคยองจูได้ด้วยนะคะ แล้วก็จริงๆตรงต้นเรื่องเนี่ยก็จะมีดอกลิลลี่นะคะ ที่มีแสงสว่างวาบๆด้วย แต่เราไม่แน่ใจว่าเขาจะสื่อถึงอะไรเหมือนกัน คือถ้าซีรีส์มันยาวกว่านี้น่าจะได้เฉลยปมต่างๆ แล้วก็เข้าใจได้เคลียร์มากขึ้นนะคะ แต่ก็ไม่มีแล้วนะคะ ตอนที่ต่อจากนี้ ซึ่งถ้าหากเพื่อนๆคนไหนดูแล้วมีความคิดเห็นว่ายังไงเนี่ยก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันหน่อยนะคะ ส่วนถ้าหากข้อมูลที่เราสปอยนี้เนี่ยมันมีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ และก่อนจากกันวันนี้นะคะเราก็ขอเพื่อนคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ส่วนหนังเลสเบี้ยนหรือหนัง LGBTQ ที่เพื่อนๆแนะนำกันเข้ามา เราก็กำลังทยอยดูแล้วก็ทยอยทำคลิปออกมาให้ชมกันนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อจะได้ไม่พลาดอัปเดตคลิปใหม่ๆต่อไปสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะคะ บาย